ทุกสิ่งทุกอย่างก็เอาลงสวนเป็นที่เรียบ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่คือเก่าในช่องของ Kai thai in uk channel มื้อนี้พาพี่น้องมาเข้าสวนมาอยู่สวนใหญ่จ้าพี่น้องมื้อนี้ไก่สิพาพี่น้องมา แทนแทนมาลงเม็ดผักกันจ้าเพราะว่าไก่บ่ทันได้ลงเม็ดผักหลายอย่างเลยจ้าพี่น้องมื้อนี้ไก่สิมี
ไก่ก็สิเอาแครอทมาลงสวนแล้วก็บีทรูทมาลงสวนเพิ่มจ้าแล้วคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปยาวแหน่จักหน่อยเด้อจ้าเพราะว่าไก่สิพาพี่น้องลงผักหลายๆอย่างอยู่ข้างนอกอุโมงค์แล้วก็ข้างในอุโมงค์จ้า
นี่เด้อจ้ะเป็นเม็ดที่น้อยหน่อยเด้อจ้ะแครอทเนี่ยก็สิมีอยู่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตน่ะก็ หลายคือกันจ้ะพี่น้องแต่เฮาน่ะปลูกเองน่ะมันสิแซ่บเพราะว่ามันออกมาจากสดๆแบบนี้แหมจ้ะทุกคนเพิ่นสินิยมปลูกเนาะจ้ะอันนี้ไก่ก็สิปลูกออกไปขายตลาดนัดกันจ้าแล้วก็อันไก่สิเอาใส่ดินนะให้เขาแตกกันแหมจ้ะพี่น้องแล้วก็บัดพอเฮาไปหว่านน่ะมันค่อยสิบ่ติดกันหลายแบบนี้ไก่ก็สิเอาดินใส่แบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยจ้ะมันเป็นเม็ดที่น้อยมากๆแล้วก็ไก่สิบ่ค่อยมักปานใดเนาะจ้ะ ปลูกแครอทนี่ไก่สิบ่ค่อยมักดอกเพราะมันเม็ดน้อยก็ย้านบ่เกิดแต่มันก็เกิดทุกๆปีที่ไก่ไปเฮ็ดจ้ะนี่จะเอาไปลงกันเลยค่ะ
มาจ้าพี่น้องเฮาก็มาลงมาเตรียมดินเตรียมแปลงอิหยังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าสวนของไก่ไก่ก็สิหมักดินด้วยมูลสัตว์เนาะ แล้วแครอทหรือพวกลงหัวแบบเนี้ยจ้ะพี่น้องคันพี่น้องหมักดินดีๆพี่น้องสิมันสิได้ดินที่ร่วนซุยแล้วก็มีสารอาหารมีแร่ธาตุให้กับ พืชที่ อยู่ในดินเนาะจ้าแล้วอันนี้ก็ไก่ก็หมักดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ไก่ก็สิบ่ใส่ปุ๋ยอีกเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าไก่ย้านมันงามใบ มันสิบ่ลงหัวเนาะจ้าไก่ก็สิหมักดินเรียบร้อยแล้วก็พรวนดินให้เรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็เอาเม็ดผักมาลงกันเลย
ในอุโมงค์ก็ต้องหดจ้าพี่น้องข้างนอกก็ต้องปลูกผักจ้าพี่น้องต้องเฮ็ดอีหยังหลายๆอย่างเนาะจ้าอันนี้ก็คือไก่สิเอาเม็ด แครอทมาลงเนาะจ้าไก่ก็สิเฮ็ดเป็นร่องไว้คือจั่งไก่พาพี่น้องเฮ็ด บีทรูทกันเลยเนาะจ้าก็สิได้ประมาณ1 2 3 4ร่องเนาะจ้าไก่สิเฮ็ดห่าง เฮ็ดร่องห่างกันแบบนี้หรือผู้ใดสิเอาเฮ็ดขึ้น เอาเฮ็ดขึ้นอิหยังก็เฮ็ด ให้มันขึ้น โนนแหมจ้าพี่น้องก็เฮ็ดแบบนั้นก็ได้เพราะว่าคัน แครอทมันสิลงหัวเนี่ยมันสิยาวแล้วมันก็สิลึกเด้อจ้าไก่ก็เลยไก่บ่ได้หาทุกๆปีเนาะจ้าไก่ก็สิเฮ็ดร่องไว้แบบนี้ล่ะจากนั้นแบบพอมันก็สิใหญ่จักหน่อยไก่ก็สิเอาดิน ร่องที่ไก่เฮ็ดห่างกันไว้เนี่ยจ้ามากบเลาะมากบโคนต้นเนาะจ้าเดี๋ยวเขาก็สิลงหัวเอง ตามหลักของไก่คือเอาง่ายๆเพราะว่าไก่ปลูกหลายอย่างมันสิง่ายสำหรับเฮาเนาะจ้าไก่ก็สิเฮ็ดไว้แบบนี้ค่ะส่วนว่าผู้ใดมี พื้นที่จำกัดเอาใส่ในกระถางก็ได้เนาะจ้าแครอทของไก่ก็สิปลูกไว้แบบนี้เดี๋ยวไก่ก็สิพาพี่น้องมาลง
จากนั้นเราก็เอาเม็ดแครอทหว่านลงไปเลยเนาะจ้าแล้วก็ อย่าเฮ็ดติดถี่กันหลายเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่ามันสิ ถี่กันหลายมันก็สิบ่ลงหัวเด้อจ้าอันแต่ไก่ก็เอาดินผสมเรียบร้อยแล้วล่ะจ้าพี่น้อง เราก็หว่านเม็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าจากนั้นไก่ก็สิเอาหน้าคาดเนาะจ้ากบ ดินบางๆ ให้กับแครอทจักหน่อยเนาะจ้า จากนั้นเนาะจ้าไก่ก็สิเอาหน้าคาดตีดิน กดดินให้แน่น จักหน่อยเพื่อเวลาฝนตกมาเขาก็สิบ่ได้สะเนาะจ้าไก่ก็สิปลูกรอฝนเนาะจ้าเพราะว่ามื้อนี้ฝนก็ มา มืดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าคันปลูกได้ทันฝนนี่ก็คือดีมากๆเลยเพราะว่าดินอยู่ในสวนนี่เป็นดินเหนียวเนาะจ้ามันก็สิยาก สั่วสิให้ดินมัน แห้งอีกก็ต้องใช้เวลาโดนมากๆเลยจ้านี่ละจ้าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รอฝนอย่างเดียวจ้าคันฝนบ่ตกพี่น้องก็รดน้ำให้เปียกๆเที่ยเดียว เที่ยเดียวเด้อจ้าเพราะว่าคันรดหลายเขาก็สิงอกเขาก็สิเน่าก่อนงอกนั่นเองเนาะจ้ากะ ฝนก็มืดมาพอดีพอดีแล้วจ้าพี่น้อง
ที่เรียบร้อยแล้วก็รอฝนอย่างเดียวจ้านี่ล่ะเดี๋ยวไก่ก็สิพาพี่น้องไป ลง พวกบักแตงบักอื้อกัน พวกบักแตงบักอื้อกันพอ
จ้าพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นซูกินี่หรือบวบฝรั่งของเฮาเนาะจ้าก็สิมีหลายสีหลายสายพันธุ์ ปลูกผสมผสานกันเนาะจ้าพี่น้องไก่ก็สิ เอาไปขายตลาดนัดกันเนาะจ้าอันนี้ก็คือเป็นพวกผักของฝรั่งเนาะจ้าไก่ก็สิเอาไปขายตลาดนัดกันจ้าก็สิลงสวนก่อนฝนสิมาอีกคือเก่าจ้าพี่น้องเพราะว่าไก่สิในคลิปนี้ไก่สิเฮ็ดหลายๆมื้อเด้จ้าพี่น้องเอามารวมเอามา ตัดต่อให้มันเป็นคลิปเดียวกันเนาะจ้าสิได้ พี่น้องสิได้เบิ่งกันจ้ากะ เตรียมดินเตรียมหยังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ดินของไก่ ไก่ก็สิหมักด้วยมูลสัตว์คือเก่าจ้าพี่น้อง ในสวนนี่เต็มไปด้วยมูลสัตว์ของไก่เนาะจ้า ไก่ก็สิเอาเฮ็ดหมักดินไว้ข้ามปีเลย แล้วก็เพิ่นสิเอารถไถใหญ่มาพรวนให้ไก่เนาะจ้า เพราะว่ารถไถน้อยไก่ก็สิเอาไว้ถ้าเฮ็ดแต่อยู่ในอุโมงค์กันเนาะจ้า อันนี้ก็บัดพอไก่เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ไก่ก็สิรอน้ำฝน คันฝนบ่ตก เฮาก็มาหดน้ำกันนี่ล่ะจ้าพี่น้อง ไก่ก็สิปลูกแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้ทุกๆ ปีที่ไก่สิหน้าร้อนของประเทศอังกฤษกันเนาะจ้า นี่จ้า ก็สิเหยียบให้มันติดกันแหน่ เพราะว่าฝนที่ตกมาแล้ว เขาก็สิได้ยึดกับ ฮากเขาก็สิได้ยึดกับดินได้ดีเนาะจ้า ไก่สิปลูกหลายๆ สี เพราะว่าไก่สิได้อยู่ในสโตร์ของไก่ อยู่ในร้านของไก่ มันสิมีหลากหลายสายพันธุ์จั่งซี้แหมจ้าพี่น้อง จากนั้นเนาะจ้า เฮาเฮ็ดซุกินี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือเป็นบักแตง อันนี้สิเป็นบักแตงร้าน บักแตงสั้นของฝรั่งนี่แหละจ้าพี่น้อง ไก่สิเฮ็ด ไก่ก็สิปลูกหลายคือเก่าจ้าพี่น้อง แล้วทีนี้ไก่สิบ่เฮ็ดค้านให้เนาะจ้า สำหรับบางคนที่เพิ่นปลูกน้อยๆ อย่างไก่ เพิ่นก็สิเฮ็ดค้านขึ้นให้ แต่ของไก่ ไก่สิบ่เฮ็ดค้านขึ้นให้เนาะจ้า ไก่ก็สิปล่อยให้เขาเลื้อยตามพื้นดินไปเลยเนาะจ้า แล้วไก่เฮ็ดหลายอย่าง ไก่บ่มีเวลาที่สิมาเฮ็ดค้านเฮ็ดหยังให้แหมจ้า ไก่ก็เลยบ่ได้เฮ็ดค้าน คันสมมุติว่าผู้ใดที่มีพื้นที่จำกัดหรือปลูกกิน ก็สามารถเอาเฮ็ดค้านขึ้นได้ แล้วก็ให้เขาเลื้อยขึ้นไป นั่นก็สิสะดวกสบายสำหรับพี่น้องที่สิเอาไปปิดไปยามเขาออกลูกออกผลเนาะจ้า ก็เฮ็ดแบบนี้ซุปี ไก่ก็ได้ผลผลิตดีมากๆ เลยจ้า แต่เวลาเก็บก็สิยากแหน่จักหน่อยเนาะจ้า ดินนี่ไก่ก็สิหมักด้วยมูลสัตว์อีกคือเก่าจ้าพี่น้อง คันแตงเนี่ยสิบ่ให้ขาดน้ำเด้จ้าพี่น้อง คันปุ๋ยบ่พอจั่งซี้ เขาก็สิขม เขาก็สิมีการขมหรือขิงได้ ต้นเขาก็สิบ่งาม บ่แข็งแรงแบบนี้เนาะจ้า เฮาก็ต้องดูแลเอาใจใส่แหน่จักหน่อยเนาะจ้า กับสำหรับแตงของเฮาเนาะ ก็สิปลูกห่างกันจักหน่อย เพราะว่าคันสมมุติว่าเขาเลื้อยเต็มเนี่ย เขาสิเต็ม เขาสิไปไกลมากๆ เลยเด้จ้า ไก่สิปลูกหลายเลยจ้า ไก่สิเอาไปขายตลาดนัด แล้วก็สิ บัดพอไก่ขายตลาดนัดบ่เบิดจั่งซี้ ไก่ก็สิเอามาดอง ก็อีก เป็นแตงดองอีก ก็สิได้อีกราคาหนึ่งเนาะจ้า แล้วก็ไก่ก็มีส่งออนไลน์ให้กับลูกค้าของคนไทยเฮานี่ล่ะ คันเพิ่นอยากกินแตงสดๆ แตงปลอดสารอยู่ในสวนของเฮาจั่งซี้แหมจ้า นี่นะจ้าพี่น้อง ไก่ก็สิเฮ็ดจั่งซี้ แล้วก็รอฝนมาเนาะจ้า แล้วก็เดี๋ยวไก่สิพาพี่น้องไปลงบักอึกันเนาะจ้า เพราะว่ามื้อนี้ไก่สิเฮ็ดหลายหลายอย่างเลยจ้า เดี๋ยวเฮาไปลงบักอึกันเนาะจ้า มาจ้าพี่น้องมาลงบักอึกันเลยจ้า ไก่ก็ลงบักอึแหน่แล้วเนาะจ้า ไก่อันนี้ก็สิเป็นบักอึฝรั่ง บักอึญี่ปุ่นของเฮาเนาะจ้า ที่ไก่ได้เก็บพันธุ์มาจากพี่ลุงเนาะ ไก่ก็เอามาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วอันนี้ก็สิเป็นสีขาว ก็สิเป็นข้าวพิณนี่แหละจ้า ไก่ก็สิเอามาลง เพราะว่าของฝรั่งเนี่ยเขาสิทนหนาวแหน่จักหน่อยเนาะจ้า แล้วก็ได้ผลผลิตดีมากๆเลยเด้อจ้าของฝรั่ง ทีนี้ไก่ก็สิเร่งปลูกเนาะจ้า เพราะว่าฝนสิมาแล้ว คันสมมุติว่าฝนมาแล้ว พื้นที่เนี่ยมันสิเปียก แล้วไก่ก็สิบ่สามารถที่สิเฮ็ดอิหยังได้เลยจ้า เพราะว่าดินมันเป็นดินที่เป็นดินเหนียวเนาะจ้า เป็นดินที่บ่ร่วนซุยปานใด คันเฮามาเฮ็ดในตอนนั้นน่ะ มันสิเป็นดินลูกรัง มันสิบ่ร่วนซุยเนาะจ้า ไก่ก็สิมาเฮ็ดตอนที่มันเปียกจ้า อันนี้เพิ่นก็มาเอารถมาพรวนดินให้ไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า แต่มันก็ยังบ่ร่วนซุยปานใดเนาะจ้า ก็สิมีเป็นบางส่วน แล้วไก่ก็หมักดินด้วยมูลสัตว์ดีๆเลยเนาะจ้า เพราะว่าพืชผักของเฮาสิได้สารอาหารที่ครบ แล้วก็สิได้ดก แล้วก็แข็งแรงเนาะจ้า อันนี้ก็สิมี อันนี้ไก่เพิ่งแต่เอาออกมาจากอุโมงค์ อันที่เป็นเหลืองๆแบบเนี้ยจ้าพี่น้อง เขาเพิ่งแต่ตั้งโตได้ เพราะว่าไก่เอามาใส่ในอุโมงค์เนี่ยมันยังหนาว คันความหนาวมานั่นน่ะ ก็คือเขาสิบ่ค่อยที่สิทนปานใดเนาะจ้า นี่ อันนี้ของไก่มันอยู่ในอุโมงค์ ไก่ก็ห่มผ้าให้ มื้อนี้ไก่ก็เลยเตรียมเอามาลงสวนกันจ้า ของไทยเฮาไก่ก็สิเอาลงไว้ในอุโมงค์พร้อมเนาะจ้า ในอุโมงค์มันมีความร้อนเนาะ ของไทยเฮาเนี่ยสิยากแหน่จักหน่อย ข้างนอกเนี่ยไก่ก็สิเก็บแต่ยอดเนาะ ของไทยเฮา แต่ของฝรั่งน่ะยอดเขาสิขมเนาะจ้า สิกินบ่ได้ ของฝรั่งเฮาเนี่ย ของไทยเฮาเนี่ย ไก่ก็สิเอาลงข้างนอก เพื่อไก่สิเก็บยอดขายเป็นกิโลกิโลไปเนาะจ้า นี่ล่ะ ไก่ก็สิปลูกไปเรื่อยๆ เฮ็ดแบบนี้เนาะจ้า จากนั้นไก่ก็สิเอาบำรุง ไก่ก็บ่ได้บำรุงอิหยังยากเด้อจ้า เพราะว่าดินของไก่ ไก่ก็หมักดินด้วยมูลสัตว์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไก่ก็สิเอาแต่น้ำหมักที่ไก่หมักไว้เนาะ น้ำหมักมูลสัตว์นั่นล่ะ ที่ไก่หมักไว้ ไก่กะสิเอามาใส่เทื่อเดียวเท่านั้นเนาะจ้า เพราะว่าไก่สิบ่ใส่หลาย คันบัดพอดอกเขาออกแล้วนั่นน่ะ ไก่ก็สิบ่ใส่อิหยังอีกเลยจ้า ไก่ก็สิรอให้แต่น้ำฝน แล้วก็รอหดน้ำ แล้วก็เพื่อเก็บผลผลิตแค่นั้นเนาะจ้า นี่ล่ะจ้า ไก่ก็เฮ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิไปเฮ็ดอย่างอื่นกันจ้า เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดในอุโมงค์กันแบบนี้ เฮาก็เดี๋ยวจั่งใดไก่ก็สิมาอัปเดตพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆกันเนาะจ้า ว่าอิหยังสิรอดสิร่วงแหน่เนาะจ้า ทุกๆอย่างก็ต้องพิถีพิถันแหน่จักหน่อยจ้า มาจ้าพี่น้องมาเข้าอุโมงค์กันจ้าเพราะว่าอยู่ข้างนอกฝนก็ตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้างนอกไก่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้อีกแล้วจ้าดีที่ไก่ได้ลงผักลงหยังไว้เนาะจ้าอันนี้ไก่ก็บัดพอฝนตกข้างนอกไก่ก็มาเฮ็ดข้างในมื้อนี้แฟนไก่เลาก็มาเฮ็ดซอยจ้าเพราะว่าเลาบ่มีตลาดนัดอันใดที่เลาพอสิเฮ็ดให้ไก่ได้เลาก็สิมาเฮ็ดซอยไก่เนาะจ้าอันใดที่ไก่เฮ็ดได้ไก่ก็สิเฮ็ดเองเนาะจ้ามื้อนี้ไก่ก็สิมาเลาก็มาไถพรวนดินให้ไก่ให้ละเอียดเลยจ้าดินในอุโมงค์ของไก่นี่ไก่ก็ได้หมักดินด้วยมูลสัตว์ไก่ก็สิบอกทุกๆคลิปเนาะจ้าว่าไก่สิปลูกแบบอินทรีย์ปลูกแบบใส่มูลสัตว์ใส่ขี้ม้าขี้งัวหลายหลายหลายเลยเนาะจ้าพี่น้องอย่าย้านเค็มเด้อจ้าคันหมักดินดีๆต้นไม้ต้นกล้าของเราก็สิได้กินสิได้มีสารอาหารที่เพียงพอเนาะจ้าก็ธรรมชาติเลี้ยงธรรมชาติแบบนี้เนาะจ้าเราเอาขี้มาใส่หลายๆแบบเนี้ยขี้กระเดือนนี่หลายคักเด้อจ้าอยู่ในอุโมงค์ของไก่เนาะจ้าแล้วพืชผักของไก่ก็ดีมากๆงามมากๆเลยจ้าแล้วหม้องนี้ที่ไก่นี่แต่กี้แต่ก่อนพี่น้องก็สิเห็นเนาะจ้าเพราะไก่เคยเฮ็ดคลิปวิดีโอไว้อยู่เพราะไก่เฮ็ดไก่ก็สิปลูกคะน้าพอปลูกคะน้าเรียบร้อยแล้วไก่ก็สิเอาดินเฮ็ดดินให้มันแห้งจักหน่อยแล้วก็ค่อยสิมาไถพรวนเนาะจ้าแล้วจากนั้นไก่ก็สิมาลงบักพริกจ้าปีนี้ไก่ก็ถือว่าไก่ปลูกพริกหลายๆเด้อจ้าแล้วแฟนไก่เลาก็สิมาเฮ็ดเสาให้ไก่เพื่อเราสิพยุงต้นบักพริกเนาะก็เฮ็ดซุปีนั่นล่ะจ้าพี่น้องแต่บักพริกมันดกหลายมันก็แก่ไปนำดินคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องแต่เราก็เฮ็ดเพื่อความสวยงามเพื่อเราสิช่วยเราได้จักอย่างหนึ่งเนาะจ้าแล้วก็อันนี้ไก่ก็สิเฮ็ดคานเฮ็ดตาข่ายเพื่อไก่สิปลูกบักถั่วเนาะจ้าปลูกบักถั่วฝักยาวแล้วก็ปลูกผักตำนิลบ้านเราเนาะจ้าไก่ก็สิปลูกในอุโมงค์ปีนี้ไก่ก็ปลูกอิหยังหลายๆอย่างแล้วเนาะจ้าอยู่ในอุโมงค์ก็สิมีมะระเนาะไก่ก็เพาะมะระไว้ตั้งแต่ต้นปีพู้นล่ะจ้าแล้วไก่ก็มาลงสวนเป็นที่เรียบร้อยกำลังสิแตกกอแตกหยังเนาะจ้าแล้วก็ผักบุ้งก็กำลังสิงามจ้าพี่น้องท่าแดดท่าแดดอยู่เนาะจ้าเพราะว่าตอนนี้ก็แดดก็มีแหน่บ่มีแหน่ฝนก็ตกซุมื้อซุมื้อจ้าพี่น้องก็ถือว่าข้างนอกก็เฮ็ดได้แหน่แล้วเนาะจ้าก็ดีโชคดีมากๆเลยจ้าเพื่อเร่งตะของเนาะจ้าเพราะว่าไก่คันมันฝนตกหลายไก่ก็บ่อยากไปเฮ็ดตอนที่มันเปียกจ้าพี่น้องมันก็สิเฮ็ดง่ายแต่บัดพอมันแห้งแล้วมันสิเป็นดินลูกรังมันสิเฮ็ดยากเนาะจ้าดินคันอยากให้ดินที่ร่วนซุยน่ะจ้าพี่น้องอย่าไปเฮ็ดในตอนที่ดินเปียกเด้อจ้ามันสิบ่ร่วนซุยมันสิเป็นดินลูกรังมันสิเป็นก้อนโคโลเคเลน่ะมันสิปลูกผักบ่งามจ้าอันนี้ไก่ก็สิลงถั่วเนาะจ้าไก่สิลงถั่วหลายๆเลยอุโมงค์นั่นไก่ก็ลงถั่วไปแล้ว 2-3 ร่องนี่ล่ะจ้าพี่น้องมื้อปีนี้ไก่ก็เลยลงเพิ่มแหน่จักหน่อยเพราะว่าจัดสรรเอาจ้าพี่น้องมันเป็นของเราเองบัดพอเราไก่ได้ผลผลิตไก่เห็นผลผลิตเห็นอิหยังงามแล้วไก่ก็ดีใจเด้อจ้าเมื่อยอยู่จ้าพี่น้องแต่ก็สิ่งที่เราเฮ็ดลงไปน่ะมันก็ มันก็เซาเมื่อยจ้ะพี่น้อง เห็นความงามของเขาแล้ว ในสิ่งที่เฮาดูแลและรักษาเนาะจ้ะ ปลูกผักปลูกหยังก็บ่ได้ยาก แต่คันใจรักก็ต้องใส่ใจอีหลีเด้อจ้ะ มันถึงสิได้ผลผลิตเนาะจ้ะ มันก็บ่ได้ยาก บางคนเพิ่นก็ว่า ป๊าด สิ่งที่เธอเฮ็ดน่ะมันยากเด้ มันบ่ได้ยากดอกจ้า แต่คันเฮารู้เทคนิค รู้การจัดการของเฮา มันก็บ่ได้ยากเลยสำหรับการเฮ็ด ปลูกผักสวนครัว หรือปลูกผักปลูกอิหยังต่างๆ เนาะจ้า คันเฮารู้แล้ว คันเฮาหมั่นน่ะ บ่มีอิหยังยากดอกจ้า ไก่ก็เป็นคนหนึ่งจ้าที่มักปลูกทุกอย่างเลย ไก่ก็สิปลูกของไทยอยู่ในอุโมงค์จ้า ปลูกพวกผักโหระพา พริก แล้วก็ผักตำนิล ผักอีตู่ อิหยังจั่งซี้นะจ้า ไก่ก็สิปลูกแบบนี้ ไก่ก็สิปลูกในอุโมงค์ แต่ข้างนอกน่ะ ไก่ก็สิปลูกพวกของฝรั่งแล้วจ้า ก็สิเป็นพวกแครอท พวกบีทรูท อิหยังจั่งซี้ ไก่ก็สิเอาไปขายตลาดนัดกันจ้า อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าพี่น้อง กะผลผลิตกะงามเลยจ้าพี่น้อง กะเฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้กะถือว่าประสบผลสำเร็จ แต่บักพริกไก่บ่ได้พาพี่น้องมาลงสวนเนาะจ้า เพราะว่าไก่มันค่ำก่อน ไก่ก็เลยตัดรวดลัดไปเลยเนาะ ผักทุกอย่างตอนนี้ก็กำลังเริ่มสิงามแล้วเนาะจ้า กำลังตั้งตัวได้ แดดกำลังมาจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้า คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาปลูกอีหยังหลายๆ อย่าง
จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาลงผักลงอีหยังต่างๆ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ไก่ก็มาเอาถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า ว่าไอ้ที่ลงไปนั่น อันนี้คลิปนี้ไก่สิตัดต่อหลายๆ มื้อเนาะจ้าพี่น้อง ไก่อยากให้พี่น้องเห็นกับสิ่งที่ไก่เฮ็ดลงไปเนาะจ้า กะทุกอย่างกะเริ่มในอุโมงค์นี่กะเริ่มที่สิงามแล้วจ้า ตำลึงที่ไก่พาปลูกกะกำลังเริ่มที่สิงาม กำลังแตกยอดได้ดีมากๆ เลยจ้าพี่น้อง กะงามสวยงามทุกอย่างเลยจ้า ในอุโมงค์กะตอนนี้กะเริ่มที่สิงามแล้ว เริ่มที่สิไต่เต้าแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะ บักพริกที่ไก่พาพี่น้องลงเนาะ แล้วกะผักบุ้งที่ไก่พาพี่น้องเฮ็ดคลิปวิดีโอกะงามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้กะสิตัดที่เพิ่นจองมาก่อนเนาะจ้าพี่น้อง สำหรับผู้ที่เพิ่นจองมา ไก่กะสิตัดให้เพิ่นจ้า ผู้ที่จองมาทีหลังกะรอก่อนเด้อจ้าพี่น้อง อย่าต้องน้อยใจเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าคนที่เพิ่นจองมาก็แบบหลายคักหนึ่งเนาะ ก่อนหน้านี้เนาะจ้า แล้วก็อันนี้ก็คือน้ำเต้าเนาะจ้าเนาะ น้ำเต้า แล้วก็อันนี้ก็คือพริกในอุโมงค์นี่กำลัง บางอันไก่ก็สิลงก่อน บางอันไก่ก็สิลงทีหลัง อันที่ไก่พาพี่น้องเฮ็ดคลิปวิดีโอนั่นน่ะ ไก่ก็ลงทีหลังเนาะจ้า นี่ กะงามเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า บักอือของเฮากะยังงาม ยังสวยงามพระราม 8 อยู่คือเก่า <laughs> เลื้อยแล้วกำลังสิขึ้นคานเนาะจ้าพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้า นี่แหละจ้าพี่น้อง คลิปนี้เอาผักเอาอิหยังต่างๆ มาลงสวนกันกะ ทุกอย่างอยู่ข้างนอกกะงามเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อยู่อิหยังต่างๆ ที่ไก่พาลงไป บักอือบักหยังอยู่ทางพุ้นกะงามเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า คลิปนี้กะเลยพามาเบิ่งนิดๆหน่อยๆ อยู่ในอุโมงค์ เพราะว่าไก่สิเฮ็ดคลิปอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ อยู่เนาะจ้า คลิปนี้กะฝากพี่น้องคือเก่าในเด้อจ้า คันคลิปนี้มีประโยชน์เป็นแรงบันดาลใจ เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆ คนที่อยากเฮ็ดสวน ค่อยๆ เฮ็ดเนาะจ้า กะเอาแนวทางของไก่นี่ไปใช้ได้เลยเนาะจ้า เพราะว่าไก่กะเอามาจากประสบการณ์ของไก่จ้า บ่ได้เรียนรู้มาหลายๆ ช่องทางเนาะจ้า กะมีความอดทนเท่านั้นจ้า ถึงสิได้ผลผลิตที่เฮาต้องการเนาะจ้าพี่น้อง คลิปนี้กะ คันผู้ใดมักกะอย่าลืมเด้อจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kai thai in uk channel เพื่อสิได้หาคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ มาฝากพี่น้อง คลิปหน้าสิพามาอัปเดตสวนทุกๆ อย่างให้พี่น้องได้เบิ่งกันจ้า คลิปนี้กะขออำลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ